สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับผมอรุณนะครับเขมรบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมมีเมนูต้ม ซี่โครงหมูครับ ใส่วุ้นเส้นนะครับมาทำให้ดูครับ ครับอันดับแรกนะครับเอาหม้อตั้งไฟให้น้ำมันเดือดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงเข้าไป ใส่ข่าเข้าไปครับตะไคร้ลงไปนะครับ ตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็ หอมหอมกระเทียมครับ แล้วก็มะขามเปียก ใบมะกรูด แล้วก็พริกแห้งนะครับ เดี๋ยวต้มไปสักพักหนึ่งให้ มันน้ำมันหอมสักหน่อยนะครับ ให้เครื่องเครื่องของเราเครื่องต้มเครื่องแกงของเรามัน ออกรสออกชาติสักหน่อยนะครับออกความหอมนะครับ ครับจากนั้นนะครับใส่รสดีลงไปนะครับช้อนหนึ่งถ้าใส่เกลือก็ ไม่ต้องถึงช้อนนะครับก็กะเอาเดี๋ยวจะเค็มก่อน อันนี้ใส่รสดีไปผมใส่ไปช้อนหนึ่งนี่ถ้า เผื่อเราไปปรุงเพิ่ม หรือเราจะชิมดูแล้วเราค่อยเติมน้ำปลาเพิ่มก็ได้ครับ กันมันเค็ม ใส่กระดูกหมูลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้มให้มันเปื่อยๆสักหน่อย เดี๋ยวเรารอให้กระดูกหมูมันเปื่อยๆ เคี้ยวง่ายๆสักหน่อยครับเรารอค่อยปรุงเพิ่ม ครับจากนั้นนะครับ เติมผงชูรสลงไปนิดนึงนะครับ ครับ ใส่ไปตามความชอบเลยครับ ใส่ผงชูรสลงไปแล้วนะครับ ครับต่อมานะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปครับ หั่นเป็นชิ้นแล้วนะครับเนี่ย มะเขือเทศเรา ชาวเขมรบุรีรัมย์เรียกปิงปอนะครับเนี่ยมะเขือเทศ ใส่เพื่อเพิ่มความแซ่บกินแล้วจะได้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ครับจากนั้นนะครับ พอหมูเริ่มเปื่อยแล้วนะครับเราก็ชิมดูน้ำซุปนะครับ โอ้ยพอดีแล้วครับ ถ้าน้ำแห้งก็ เติมได้นะครับ บางทีต้มๆไปน้ำก็แห้ง ของผมก็เติมไปนิดนึง อันนี้พอดีแล้วเดี๋ยวผมจะใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับเนี่ย ใส่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วครับเดี๋ยวก็เอาออกแล้ว วุ้นเส้นแช่น้ำ นี่ก็สุกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ผักหอมลงไปครับ ผักหอมผักชีหอมไปเรื่อย นี่ครับ แล้วก็ปิดแก๊ส ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ต้มยำ ต้มยำวุ้นเส้นใส่ซี่โครงหมู หรือว่าต้มยำซี่โครงหมูใส่วุ้นเส้น เรียกได้เหมือนกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ผิดพลาดก็ต้องขออภัยครับ ถูกใจก็ฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมช่องสูตรอาหารเขมรบุรีรัมย์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ